สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกก็มาอยู่กันที่ ริมโขงคือเก่าจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้น้องอ้อยก็จะมีเมนูแบบอีสานอีสานบ้านเฮามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เป็นเมนูอีหยังตามน้องอ้อยไปเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะน้องอ้อยก็จะแกงผัก ไข่ผำแล้วก็ จะแกงเห็ดค่ะซื้อมาอ่อนๆนะคะ แกงเห็ดขอนขาวใส่บักบวบเหลี่ยมนี่พี่น้องค่ะ สดๆเลยซื้อมาจากอัน ผักปลอดสารพิษนี่ ใส่ผักหวานจักหน้อยอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยเตรียมอุปกรณ์กันเด้อสิแกงให้ท่านผู้ชม เบิ่งค่ะ หั่นตะไคร้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แกงใส่ใบยะนาง
ยองอย่านั่งคุณ
จ้า
บ่ได้ออกไปทางนอก
จ้านี่บักบวบเหลี่ยมเฮากับขูดออกก็ได้ค่ะบ่ต้องปอกขูดเหลี่ยมมันออก ง่าย
บ่
ว่านั่นท่านผู้ชมนะผมท่านผู้ชมเบิ่งกล่องอยู่พุ่น
เออ
หันหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่หันหลัง เพิ่นสิว่าทาใหญ่แน่ติ
อืม
เราประวัติให้ท่านผู้ชมฟังในบรรทัดคันทองตะกี้ตาก็อยู่บรรทัดคันทองบ่
เออ
มันยังนามสกุลเดียวกันกับน้องอ้อยนี่แหละจ้ะ เป็นหมอยาหมอสมุนไพรแม่นบ่พ่อ
อืม เออ มาเลยพวกใดเจ็บแข้งปวดขา
หมอสมุนไพร
ขาเดินบ่ได้แขนยกบ่ขึ้นมาเลย
จ้า โอ้
นั่นแหละ
แล้วที่นี่คนสิลังมาลืมๆเด้อบัดที่นี้
<laughs> มาโลด
อุ้ยเจ๊กี้อ้อยมันไปเว้าอีหยังบุมันสิว่าเด้อ
เออ เห็นมาโลด เออขาเดินบ่ได้หยังบ่ได้แขนยกบ่ขึ้น อันเส้นทับกระดูกกระเดี่ยวมาโลด เฮ็ดได้เออเฮ็ดได้
ยายว่า เฮ็ดได้เพิ่นเป็นหมอตะกี้
อืม
คือมือกับเป็ดอยู่ว่าแม่ว่าตะกี้ดอก
อืม เดี๋ยวนี้ก็ไอ้ที่มาอยู่นี่ก็ ไข้แน่แล้วเศร้าแน่แล้วว่าซั่นไปได้แล้วยืนได้แล้วกระดูก
จ้ะ
ทับเส้น
จ้ะ แต่ยายหวังนี่แล้ว
ได้อยู่แต่ ตามันบ่ มีแห้ง แรงบ่พอ อืม
ไปนานเนาะอายุเนาะบ่เดินอายุบ่ได้เดินถอยหลังนี่ติ
เออ เออก็ยามา ฉีดให้ก็ได้
อืม
ถ้ายาให้ ดึงเส้นได้อยู่ เส้น ทับสันหลัง
จ้ะ
เส้นหยังก็ได้ มวยนวดนะ ดึงเส้น บ่แม่นนวด
จ้ะเอาดึงเส้นได้ซื้อบ่แม่นว่านวดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะจ้ะ
บ่
ดึงเส้นได้ซื้อข้าวเดียว
ดึงเส้น
10 นาทีบ่ถึงเนาะประมาณดึงเส้นดึง
ประมาณ 30 นาทีก็
อ๋อ
หยุดแล้ว
จ้ะบ่ได้ว่านวดเป็นชั่วโมงคือจังนวดแนวอื่นเนาะ
ไอ้นั่นเขานวดอันนี้เขาดึงเส้นนี่แค่30
จ้ะ
นาทีบ่ถึง
อืม
ดึงออกแล้วก็บอกเดินเขาเดินเบิ่ง
จ้ะ
เดินเบิ่งดูมันดีบ่
จับปั๊บนี่หูเลยแม่นบ่ว่าเจ็บไสแม่นบ่ตา
เออ เดินได้เลย อันนี้ได้เลย
อืม
บ่ สิบอกเอาย้ายเอาใบนั่นมาแขวนโซ่ไว้นี่อยู่
ใบ จบหลักสูตรติ
ใบมา
เขาเอิ้นใบอิหยัง
ใบ หมออันใบจบแพทย์แผนไทยก็อยู่บ้านพุ่นละสิเอา ใบไอ้นวดมาจากประเทศนอกมาให้เบิ่ง
ประเทศใดก็ตา
ประเทศนอร์เวย์
โอ้ อินเตอร์เว้ย โกอินเตอร์
อยู่บ้านไส้ทอง
ยายนี่บ่
โอ้ยายนี่ ยาย
<laughs> ยายนี่แหละติ
เนี่ยยายคนเดียวนี่ละ
อืม
บ่มีเมียหลายคนหรอกมีคนเดียว เมียหลายคนก็ยาก
ยากอิหยังตา ยากหยัง
ยากแล้วมันถามกิน
<laughs> แล้วซุมื้อนี่ดิ
ซุมื้อก็
ยากอยู่ละติ
บ่ยากหยัง มีหยังก็ หามากินกัน
อืม
บ่คือเอาผัวหลายคนเด้
<laughs> เมียหลายคนมันคือผัวหลายคนนะติ
<laughs> เออ
บ่คือกันนะติผู้ชายกับแม่หญิงติ
บ่เลย
มันได้เปรียบบางนี้ละติ <laughs> หัวหอมแดงค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวตำเครื่องแกงใส่แกงเห็ดก็ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่บักพริก พริกลาวเฮาเนี่ยค่ะเอาเผ็ดจักหน่อยบ่ต้องเผ็ดหลาย แล้วก็นี่หอมหัวแดงค่ะใส่ไปเลย แล้วก็ นี่ค่ะพี่น้องค่ะใส่กะปิไปหน้อยนึง หอม ผงนัวค่ะผงนัวจักหน่อย ใส่หลายบ่ได้ค่ะ ผู้อาวุโสหลาย <laughs> ผู้อาวุโสว่ากินอันนี้ติอ่ะตำค่ะตำ แล้วน้ำใบยะนางเขาเดือดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องแกงก่อนนะคะ ใส่เครื่องแกงเฮาลงไปเลย น้ำล้างโคกค่ะจักหน่อย
จ้ะจะรอไปขายวันแรกนี่ พันเนาะ หัวหน้านี่ มันใส่หน้าหนาวหน้านี่ แม่
ตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะใส่ตะไคร้ไป
แต่ว่าง่าวแล้วลกเหาะแต่ตึงบอกให้เอาของลูกนัก อ่ะก็คือแม่นักแล้วแต่ลูกจะฮือ50อ่ะแม่ เดียวนะ
ปลาร้าค่ะ
เออ50แต่มันยังไม่ได้
คนอร์ครึ่งก้อน
ไอ้เนี่ยอีกนี่
นัวเดือดเลยพี่น้องค่ะใส่เกลือนิดนึง เกลือสักหน่อยค่ะลืม น้ำปลานิดหน่อย ก็ผักหวานค่ะ เสร็จแล้วอีกนิดนึง หยอกบวบ เกลือยักน้อยบัดค่ะ มาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแกงเห็ดอ้อยพูดนะ แล้ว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 ใส่ผักอีตูกัน ผักอีตูเฮา พอแล้วจบ ไปพ่อกินข้าวบัดนี้พูด พี่น้องขา โอ้หมอลูกบัวเฮ็ดจังไดฮึบ มาบัดทีนี้
อันเก่า มันกินแล้ว
มันบ่เสียคืออันใหม่
มาบนบนมา เฮ้ยจ้าดิ
จังว่า
นอนไปนอนเนาะ
เสียวออกบ่
โอ้ยกิน
เนาะ มันมีแนวแซ่บแล้วก็สิกินแนวใหม่ตัว
เอานะ
เอาไป
กินฮ้อนๆ เผ็ดเจียวเลย
ใส่แล้วคุณตาไปใส่ละ
คุณตานอนพักผ่อนค่ะ
อยู่เครื่องใหม่นี่ติ
พูดนี่ก็ไม่ค่ะ ตัวไทยตัวมัน
ตา
มาเด้อมาเด้อ
มากินเขาวฮ้อนๆนี่
เก้าอี้ก็ตำ
ตัวมันได้บ้านนี่
นี่มันสิคู่กันซ้อนหาไว้เนาะ
เป็นเครื่องไปใส่ละ
ปูเด้อเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าหกนะคนละถ้วยเลย
หกโคบ่ หกโคบ่
หกโคหกโค ตามบ่ตามบักฮู้จ้ะ
มันบ่คู่กันจังนั่ง
นี่เด้นี่เด้
โอ้
จักคน จะว่าจะคนจังว่าสิว่ามันคู่กัน
อ่ะ
ฮะผู้นั้นก็นั่งบนก็ได้เลย
ว้าจะตำบักหุ่งไหมนี่ไง
มันก็มีแค่นี้ไหม
จะไปซ่อน
ก็นั่นเอง
ตำตำบักหุ่งก่อนตัว
แล้วลงบุญ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
มี ซ่อนนั่งอยู่
ดึงออกก็ได้จน
มันครบแล้ว
มันครบเลย
อ้อยกับสิยืนคือเก่า
สุภาพกินข้าวแล้วบ่
ไม่กล้านั่งเลยจ้ะ
ดึงออกตัว
เอาพูดถ้วยเลย
ดีกินเอาที่ กินแบบเค็ม
โตใหญ่ นั่งอ้อม
ไปบอกแกเฮ็ดโต๊ะใหญ่ ไอ้ยาว่าพี่จ้ะยังไม่
ลองน้ำโขง
น้ำโค้ง ผักเกษตรผักกระถิน
น้องอ้อยเอา
โถ่ตำบักกล้วยติด
ถาดมาแบ่งตำบักหุ่งแน่
เอาแบ่งตำหงอีก
นี่ได้พูดละถ้วยอีหลีได้แนวนี้
ถ้วย
คุณจ๋าเอา
แต่มันโตต่ำมันก็กินมันยากกันนี่มันโตสูง
เอาพ่อสินั่งบ่เอาบ่เก้าอี้
มานั่งแบบ
บอกกันคันบ่ห้องสิพ่อดี
เพราะยังเอาซ่านมานี่เพราะว่าถ้าฝนตกมันสิโหงเป็นน้ำอยู่นี่นั่งบ่ได้ดอก
เจียวอย่าง
น้องค่ะ
เจียวขม
เจียวผม
ดูด
อีปูดอง
อย่าง
กล้าม นี่หน่อย อันร้ายมันจะกินร้าย
มันสิจอย
เอาไปทางอีหมีก็เนี่ยร้านก็ได้เด้อ
มันสิจอยถึงจะกินหลาย
มันสิเป็ดออกมันเอวมันเอวมัน
มันสิจอย
มันมันสิจอย
จอยดิ อ่ะ64
แบ่งตำหง
นี่เนี่ยกินข้าวแซ่บ เนี่ยกินกับข้าว
ใส่
<laughs>
คิดแบบไม่ใส่ภาษาเกิดแต่ของเนี่ย
ภาษาไหนจะบอกสิเว่ากลางว่าบ่ถอบจ้า เดี๋ยวมันสิตกล่อง
เดี๋ยวเอาดูบ่คือ
มันสิตกล่องค่ะว่าภาษากลางไม่ถอบค่ะ
มันยังมัน
นวดได้นี่จ้ะ
เอา สดเอาติจ้ะ
เขาเนียวไปเลย
กินกบตัวนั้น เห็นได้
ว่ามันกินข้าวเจ้าติ
เออเห็นได้กบได้จังนั้น
ส่วนไอ้กบไม่ตัวบ่มา
คือมามากวะ
ตา
เริ่มบอกว่าตาถามหาเนาะ
บอกเลยบา
บ่มาตัวมันหลาบมื้อวานมื้อก่อน
เฮ็ดเวียกมีเอาจะว่าแปลน
มันบ่แม่นเฮ็ดเวียกเด้พามันย่างแล้วบุกป่าบุกดงไปเออ
บ่เคยงาน
ใครเตือยายบ่ข้านมาแล้วว่ะ
ได้เก็บบักนาวมา
อันเพราะอันสร้าง สร้างเก็บมาก็บักฮุงก็บักเขีย
อ่ะกินกับข้าวค่ะ
ส่งปลาไหลปลานี่กินเบิดบ่เนาะ
อ้อยเอาโต๊ะมาให้พ่อ
ยังกินยาก
คือบ่ครบ
ยังจะบ่ครบบ่บ่นั่งเลย
นั่ง
เอาไปให้พ่อนั่ง
พ่อกับบ่นั่ง
บ่นั่งเอานั่งรถนะพ่อ อย่างนี้พอบ่ได้กินไร
ถึงแต่มาหุงบ่ไผบ่ถึง
ถึง
ถึงตาถึงบ่
แต่
แกะกาบมันแม่นบ่
เขาส่งใส่
ตรงนั้นเนี่ย เคยหอมดอง
อ๋อแกะหอมสดปะจ๊ะหอม
หอมนั่นไหมหอมหอมสดนี่ละ หอมข้นกระเทียมข้น
อ๋อ ตรงโรงงาน
หมดไปในหม้อ
นี่อยู่จ้ะ
ตาเอาอยู่บ่
ไม่หยัง
แกง
อืม
เดี๋ยว
สดน้ำแกง
บ่ทันได้เครื่องอยู่
บ่น้ำแกง
บ่เอาหอมมือก่อน
สดปั่น
ทันได้เครื่องอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วผมบ่พอได้นี่
อ๋อแม่เอา ถ้วยมาถ้วยมา
บ่บ่แล้วมา
จะพูดกินหน่อย
อิ่มเนาะอิ่มบุญเนาะ อิ่มบุญเนาะมาเอาบุญคักๆเนาะ
เอามาเลยกินใหม่อยู่เนี่ย
แล้วก็กินแล้วก็มา เป็นยังไงได้แม่อิ่มบ่
อิ่มครับ
หือ
แซ่บ
บ่ลุกจากออกจากหมองเลยเนาะ เฮ้ยวันนั้นลมกำลังมาได้เวลากินข้าวอิ่มแล้วได้เวลาพักแล้วจ้าพี่น้องค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วบรรยากาศก็ให้แล้วค่ะก็จังใดก็จะขอตัวลาพักไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะจังใดก็ถ้าผู้ใดมีเวลาได้เฮ็ดค้อนมันอ่อนนี่ก็ผักหวานกับแกงคือจังสูตรอีสานของสูตรน้องอ้อยเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อก็จังใดก็คลิปนี้ลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยด้วยนะคะก็จังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องอ้อย ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะจังใดก็อย่าลืมนะคะขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะแล้ว